ครับผมเรียนท่านผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะได้มาพบกันนะครับกับบทเรียนออนไลน์นะครับ ซี เอ็ม อี สอง นะครับในเรื่องของการเข้าใช้งาน WebSite DLTV และ DLIT นะครับหรือมีชื่อเต็มว่าการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมและการจัดการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยกระผมนายณัฐกรชัยมงคลนะครับ สายนิเทศชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา สวปเชียงใหม่เขตสองนะครับจะได้เป็นผู้นำเสนอและก็บรรยายหลักสูตรในวันนี้นะครับผม ในหลักสูตรนะครับการเข้าใช้งานเว็บไซต์นะครับ DLTV และ DLIT นะครับในส่วนของ DLTV และ DLIT นะครับจะมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับโดยทั้งสอง การศึกษาทางไกลผ่าน ดาวเทียมและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับจะแยกเป็นอ่าสอง สองเว็บไซต์นะครับหลักๆที่เราใช้งานกันอยู่นะครับซึ่ง DLTV นี้จะเป็นเว็บไซต์ที่จัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับส่วน DLIT นะครับจะเป็นการจัดการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า <coughs> ทั้งสอง อ่าการศึกษาทางไกลตรงนี้นะครับมีความแตกต่างกันแล้วก็ การเข้าไปใช้งานต้องใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ โดยที่จะเน้นไปที่การจัดการศึกษาทางไกล ของโรงเรียนขนาดเล็กนะครับแล้วก็ถ้าเป็น DLIT เนี่ยจะเน้นไปที่โรงเรียนขนาดกลางและขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าณตอนนี้ <coughs> ซึ่งได้มีการปรับปรุงเว็บไซต์ของ DLTV นะครับเป็น New DLTV ไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นในขณะนี้โรงเรียนสามารถเข้าไปใช้ได้ทุกโรงเรียนทุกขนาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กกลางและใหญ่นะครับอยู่ที่ว่าคุณครูจะเข้าไปเลือกสรรแล้วก็นำสื่อตัวไหนไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับผม อ่ะมาดูอันแรกนะครับในส่วนของการ ใช้ WebSite DLTV นะครับ การเข้าใช้งานนะครับคุณครูทุกท่านนะครับก็ คลิกเข้าไปที่ Google เนาะแล้วก็พิมพ์เข้าไปในช่องค้นหานะครับพิมพ์คำว่า DLTV ไปเนาะนะครับตามรูปนะครับแล้วมันก็จะขึ้นมานะครับในส่วนของเว็บไซต์แรกนะครับก็คือ DLTV มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับเราก็คลิกเข้าไปตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ อ่ะก็จะปรากฏในหน้าแรกนะครับซึ่งจะเป็นหน้าแรกที่เป็นหน้าหลักของเว็บไซต์นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งแถบข้างบนนะครับจะเป็นแถบหลักนะครับในการที่เราจะเข้าไปใช้งานในสู่เมนูต่างๆของ WebSite DLTV นะครับแต่ว่าในส่วนของหน้าหลักเนี่ยก็จะทางเว็บไซต์หรือว่าทาง DLTV เนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนรูปภาพไปตาม เวลาหรือว่าโอกาสที่มีงานสำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ในหลวงของเรานะครับ ในส่วนของ เมนูแถบนะครับ แถบเมนูข้างบนที่เราจะใช้ในการเข้าไปใช้เว็บไซต์นะครับ ก็จะมีในส่วนของหน้าแรกนะครับ ตารางออกอากาศนะครับ เมนูชมสด ชมล่วงหน้า ชมย้อน ชมย้อนหลังนะครับ แล้วก็จะมีข่าวสารและกิจกรรมนะครับ เว็บบอร์ดต่างๆนะครับ ซึ่งเนื้อหาเหล่านี้ก็จะแยกเป็นเมนูแล้วก็เป็นคอลัมน์ไปนะหน้าแรกนะครับ ถ้าทุกท่านเลื่อนลงมาด้านล่างเนาะ ก็จะเจอช่องรายการนะครับ ที่เป็นช่องของ ดี แอล ที วี เนาะ จะมีทั้งหมดอยู่ สิบห้า ช่องนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ช่อง ดี แอล ที วี หนึ่ง จนถึงช่อง ดี แอล ที วี สิบห้า ก็ไล่ตามนี้เลยนะครับ ดี แอล ที วี หนึ่ง ถึง ดี แอล ที วี เก้า เนี่ย จะเป็นช่องการเรียนของ <coughs> นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ส่วนช่อง ดี แอล ที วี สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง จะเป็นช่องที่เกี่ยวกับนักเรียนชั้นระดับปฐมวัยนะครับ อนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง และอนุบาลสามนะครับ แล้วก็ช่อง ดี แอล ที วี สิบสาม นะครับ จะเป็นช่องของอาชีวศึกษามทรนะครับ ดี แอล ที วี สิบสี่ จะเป็นช่องอุดมศึกษา แล้วก็ ดี แอล ที วี สิบห้า จะเป็นช่องสำหรับคุณครูโดยตรงเลยนะครับ อ่า ในส่วนรายละเอียดของด้านล่างนะครับ เราสามารถเข้าไปคลิกนะครับ ในส่วนเมนูต่างๆได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของกำหนดการเรียนรู้ที่เป็นรายชั่วโมงนะครับ จะแยกเป็นภาคเรียนให้อัปเดตตามภาคเรียนต่างๆ ที่เราเรียนณปัจจุบันนะครับ แล้วก็จะมีตารางออกอากาศนะครับ ที่เป็นตารางปัจจุบันของภาคเรียนนี้นะครับ แล้วก็เมนูแถบด้านล่างด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นเมนูในการดาวน์โหลดต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ ดี แอล ที วี เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ่า ก็จะมีกำหนดการเรียนรู้เนี่ย เขาจะแยกเป็นรายชั่วโมงให้เรานะครับ แยกเป็นรายภาคเรียนให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ ตารางออกอากาศนะครับ ก็จะมีตารางออกมานะครับ ว่าในหนึ่งวันเนี่ย อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ เขาก็จะบอกเป็นทั้งสัปดาห์เลยนะครับ ตั้งแต่ สิบเก้า สิงหาคมจนถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมเนี่ย ในรายวิชา ในรายวิชาที่เราจะเรียน อย่างเช่นตัวนี้เป็นตัวอย่างของมสองเนาะ ก็จะบอกเลยว่าชั้นมสองเนี่ย ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า เนี่ย ในแต่ละช่วงเวลาจะมีเนื้อหาการเรียนอะไรบ้างนะครับ เขาจะแบ่งช่วงเวลาให้เราชัดเจนเลยนะครับ ส่วนตารางออกอากาศนะครับ เราจะต้องเข้าไปดูนิดนึงเนาะสำหรับโรงเรียนที่จะนำ ดี แอล ที วี มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ full time นะครับ เต็มรูปแบบหรือจะเป็นแบบบูรณาการนะครับ โรงเรียนจะต้องดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นในส่วนของตารางออกอากาศออกมานะครับ ว่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะครับ ดี แอล ที วี ในแต่ละชั้นที่เราสอนเนี่ยนะครับ จะสอนในรายวิชาอะไรบ้างในช่วงเวลาไหนนะครับ ก็จะมีตารางออกอากาศที่เป็นเหมือนกับตารางสอนของโรงเรียนของท่านเลย จะมีช่วงเวลาเริ่มต้นตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงชั่วโมงที่หกเนาะ ก็จะสิ้นสุดที่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของตารางออกอากาศของชั้นมสองเนาะนะครับ ที่จะมีการจัดการเรียนการสอนทางภาคเรียนนี้นะครับ อ่ะช่องรายการเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะก็จะมีด้านล่างนะครับ ให้เราคลิกตามตามช่องต่างๆนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของ สมมติว่าเราเข้าไปช่องรายการของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองเนาะก็จะเป็น ดี แอล ที วี แปด ใช่ไหมครับเนาะของมสองนะครับ พอเราเข้าไปใน ดี แอล ที วี แปด เนี่ยครับ ก็จะมีรายวิชานะครับขึ้นมานะครับ เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆเลยนะครับ มีครบถ้วนทุกรายวิชาเลยนะครับ ทางวิชาหลักแปด แปดวิชาเนาะแล้วก็มีในส่วนของสาระ วิทยาการคำนวณนะครับ ทัศนศิลป์ ดนตรีนาฏศิลป์เขาจะแยกให้เราหมดเลยนะ จะไม่ปนกันนะครับ ในส่วนของรายวิชากลุ่มสาระที่มีสาระย่อยๆนะครับ อยู่ในนั้นเนี่ย ทาง ดี แอล ที วี ก็จะแยกออกมาให้เป็นรายวิชาให้เราได้เลยนะครับ จะแยกในส่วนของทั้งออกแบบเทคโนโลยี แล้วก็วิธีการคำนวณออกมาให้เราเรียบร้อยเลยในส่วนของมัธยมนะครับเนาะ ถ้าคุณครูคลิกเข้าไปในส่วนของยกตัวอย่างที่สนจะให้ดูนะครับ ก็เราก็คลิกไปที่คณิตศาสตร์เนาะ พอเข้าไปในส่วนของคณิตศาสตร์เนี่ย ก็จะมีแผนการสอนนะครับ ของคณิตศาสตร์ชั้นมสองเนาะ ก็จะมีหน่วยการเรียนรู้ต่างๆของมสองปรากฏขึ้นมา ว่าในภาคเรียนนี้เนี่ย ชั้นมสองจะเรียนเรื่องอะไรบ้าง มีกี่หน่วยการเรียนรู้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปคลิกแล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารต่างๆออกมาได้หมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้เขาก็จะมี อ่ะอันนี้เป็นรายชั่วโมงเนาะ รายกำหนดการรายชั่วโมงนะครับ เขาก็จะบอกเลยนะครับว่า อ่า ตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคมจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ย จะมีเรื่องอะไรบ้างที่มสองจะสอนนะครับ ก็จะบอกเลยว่าความสัมพันธ์ที่ซ่อนอยู่ หนึ่ง ชั่วโมง พีทาโกรัส อ่า หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เนี่ย ตัวหน่วยพวกนี้จะเป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นแผนรายชั่วโมงที่เป็นเนื้อหาที่ทาง ดี แอล ที วี เนี่ยบูรณาการ เขาเรียกว่าบูรณาการ อ่า กิจกรรมเข้าไปเนาะ ซึ่งในส่วนของชื่อแผนเนี่ย ก็จะเป็นชื่อที่มีความน่าสนใจนะครับ แล้วก็บูรณาการกับเนื้อหาของคณิตศาสตร์ของชั้นมสองเข้าไปนะครับ ก็จะแยกให้เลยว่าในหนึ่งเรื่องเนี่ยจะมีกี่ชั่วโมงนะครับ จะสอนกี่ชั่วโมง อย่างเช่นพีทาโกรัสช่วยด้วยเนี่ย เขาจะสอนทั้งหมดอยู่ สาม วันนะครับ สาม วัน ใน สาม ห่วงเนาะ ก็จะบอกเลยว่าพีทาโกรัสช่วยด้วยหนึ่ง พีทาโกรัสช่วยด้วยสอง ช่วยด้วยสาม เนี่ยก็จะแยกเป็น สาม วัน แล้วก็จะวงเล็บด้านท้ายเลยว่ามีแบบฝึกหัด มีใบกิจกรรมนะครับ ทีนี้อันนี้แสดงว่า <coughs> ถ้าขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าในชั่วโมงนั้นเนี่ยก็จะมีแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนด้วย แล้วก็มีใบกิจกรรมให้เด็กได้ทำด้วยนะครับ แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดออกมาได้เลยนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของ รายชั่วโมงนะครับ ก็จะบอกเลยว่า ยี่สิบสอง สิงหาคม เวลา เก้าโมงถึง สิบโมงครึ่งเนี่ย จะเรียนเรื่องอะไรนะครับ เขาก็จะบอกหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่องหุ่นกระบอกกอบกู้โลกอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นชื่อหน่วย ซึ่งก็จะเป็นชื่อหน่วยที่ค่อนข้างมีการอัปเดต แล้วก็น่าสนใจนะ ให้เด็กกระตุ้นให้เด็กเข้าไปอยากเรียนนะครับ แผน ชื่อแผนตรงเนี้ยในหนึ่งในชั่วโมงตรงเนี้ยที่เป็นแผนย่อยของหน่วยการเรียนรู้นี้ก็จะมี แผนในชื่อของอาวุธจับเหล่าร้ายอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นการกระตุ้นให้เด็กเนี่ยอยากเข้าไปเรียนในบทเรียนนี้ด้วยนะครับ ใบกิจกรรมนะเห็นไหมชื่อกิจกรรมก็จะเป็นรหัสลับจับคนร้ายอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมี ใบกิจกรรมที่ค่อนข้างจะน่าสนใจและก็ดึงดูดให้กับเด็กได้เข้าไปใช้งานนะครับ อ่ะยังไม่พอเนาะในส่วนของ ดี แอล ที วี นะครับ นอกจากมีใบกิจกรรมนะครับ แบบฝึกหัดให้แล้วเนี่ย เขายังจะมีคลิปการสอนนะครับ ของคุณครูแกนนำนะครับ ซึ่งคัดเลือกเป็นระดับประเทศเนาะที่เข้าไปสอนที่ มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับ ที่ไกลกังวลนะครับ ก็จะเป็นคุณครูที่ สอนในส่วนของตรงวิชาเอกนะครับ แล้วก็เป็นครูระดับแกนนำของประเทศเราก็จะไปอัดคลิปสอนให้กับนักเรียนที่อยู่ต้นทางนะครับ ซึ่งจะเป็นการถ่ายทอดสดเพื่อจะ
ไม่รู้
ถ่ายทอดออกมาสู่นักเรียนปลายทางนะครับ ที่อยู่
ไม่หรอกพอดีไว้
ตรงปลายทางแต่ละโรงเรียนนะครับ ของแต่ละจังหวัด
มันเจ็บมันเจ็บ
ต่อไปอีกครั้งหนึ่ง
แล้ว
นะครับ ซึ่งคลิปตัวนี้เนี่ย
ที่มันหัวแรงมันได้เจ็บมัน
เราสามารถดู พร้อมกับ
เจ็บ
ที่เขาสอนตามตารางออกอากาศ
เออ
ชมสดก็ได้หรือ
แต่พี่เจ็บจากสามารถคิดตอน
คุณครูจะ
เจ็บ
แต่ไอ้ของต้องไปก่อน
เปิดชมล่วงหน้าเปิดชมย้อนหลังก็ได้
เจ็บปัญหา ถ้ามันเหลือขนาดนี้เขาเอา
นะครับซึ่งก็จะอำนวยความสะดวกให้กับคุณครูได้ทั้งหมดเลยนะครับ
แต่ก็มัน
แล้วเขาก็จะบอกเลยว่าอย่างเช่น
แล้วพี่เจ็บจากสามวันไหน
ตัวเนี้ยเหมือนที่อ่าสนบอกไปเนาะ ก็จะมีสื่อ สื่อตัวเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของ PowerPoint นะครับ ซึ่งก็จะมีสีสันสวยงามน่าสนใจนะครับ ให้เด็กได้ เรียนรู้แล้วก็ กระตุ้นให้เด็กมีความอยากเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะบอกเลยว่ามีใบกิจกรรมด้วยนะครับแล้วก็
อะไร
แต่
เราก็ดูว่าเรื่องเนี้ย
ตั้งใจเนี่ย
เนื้อหาเนี้ยมีสื่อไหม มีใบกิจกรรมไหม เราก็ดูตรงมุมด้านล่างขวาตรงนี้
ดีแบบ
นะครับ แล้วเขาก็จะบอกให้เราไว้นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของ เอ่อ PowerPoint นะครับ สื่อที่ใช้ในการสอนชั่วโมงนี้นะครับ เหมือนที่บอกไป อาวุธจับเหล่าร้ายเห็นไหม ในตัวการ์ตูนในเนื้อหาของ แอล ที วี เนี่ยจะมี สีสันสวยงามนะครับ แล้วก็น่าสนใจนะครับ บูรณาการเขาเรียกว่า เรื่องที่มันอัปเดต แล้วก็เป็นเรื่องที่เด็กๆกำลังให้ความสนใจเข้าไปเป็นเนื้อหาที่อยู่ในนั้นนะครับ โดยครูผู้สอนก็จะบอกว่าคุณครูอะไรบ้างนะครับ ในในในชั่วโมงนี้นะก็จะมีคุณครูสอนอยู่สองท่านนะครับ ก็คือคุณครูณัฐนรี จารุสุภกรนะครับ แล้วก็คุณครูนงนุชสุขใส นะครับ นะเห็นไหมในส่วนของ อ่า เนื้อหา PowerPoint นะครับก็จะมีสีสันสวยงาม ตัวหนังสือชัดเจนนะครับสามารถนำไป ประกอบการสอนให้กับเด็กได้เลยโดยที่ครูไม่ต้องไปสร้างเองเราไปดาวน์โหลดเอาในเว็บไซต์ของ ดี แอล ที วี ออกมาได้เลยแล้วก็ดึงออกมาสอนเด็กเป็นชั่วโมงได้เลยนะครับไม่ต้องไปสร้างเองซึ่งที่ทาง ดี แอล ที วี สร้างไว้ให้เนี่ยสีสันสวยงามแล้วก็ตัวหนังสือชัดเจนนะครับตรงตามหลักสูตรแกนกลาง ห้าหนึ่ง ของเรานะครับเนื้อหาอัปเดตตลอดนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของใบกิจกรรมนะครับใบกิจกรรมเนี่ย ก็จะเป็นใบกิจกรรมในส่วนของชั่วโมงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายเนาะอาจจะเป็นในส่วนของ ที่เป็นทั้งแบบอัตนัยนะครับที่เป็นส่วนของวิธีทำนะครับก็จะประยุกต์มาจากเนื้อหาในส่วนของชั่วโมงนั้นออกมาเป็นใบกิจกรรมให้กับเด็กได้ทำนะครับก็จะมีเกมมีใบกิจกรรมที่เป็นรหัสลับอะไรเงี้ยแฝงเข้าไปใน
ฮัลโหล เอามะขามแบ่งเอาอะไรมา
ในอ่า ใบกิจกรรมให้กับนักเรียนนะครับซึ่งมันก็จะเหมือนกับเด็กได้เล่นเกมไปในตัวแต่เล่นเกมผ่าน
นี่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 โอเคเลย
สื่อหรือว่าผ่าน เนื้อหาที่เป็นอของคณิตศาสตร์เข้าไป
อ๋อนี่ ถือง่ายเนาะ
นะครับ แล้วด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของ ความชี้แจงนะครับในส่วนของชั่วโมงนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีสาระสำคัญนะครับความคิดรวบยอด สูตรในการหาปริมาตรทรงกระบอกมีอะไรบ้างนะครับในชั่วโมงนี้เด็กจะได้อะไรบ้างก็คือคลี่ตัวชี้วัดออกมาด้านความรู้ด้าน K ด้าน P นะครับด้านทักษะกระบวนการ เด็กจะได้อะไรบ้างนะครับแล้วก็มีเกณฑ์การวัดประเมินผลให้เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้สน.แคปมาเฉพาะหน้าจอในส่วนของที่เป็นหัวข้อหลักๆเนาะที่จริงจะมีเนื้อหารายละเอียดปลีกย่อยเยอะกว่านี้นะครับ อ่ะในส่วนของ ดี แอล ที วี น่าจะ มีการเข้าใช้งานประมาณนี้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะครับหลังจากเรียนบทเรียนแล้วเนี่ยก็เข้าไปเข้าไปลองเข้าไปใช้งานนะครับไปเข้าไปดูเนาะว่ามันเป็นตรงตามที่หลักสูตรที่เรากำหนดไว้ไหมนะครับ อ่ะมาดูอีกอันหนึ่งในส่วนของ ดี แอล ไอ ที นะครับอันนี้มันก็จะมาควบคู่กันเนาะอันนี้มันจะเป็นในส่วนของ การจัดการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับซึ่งใน ดี แอล ไอ ที นะครับ ก็จะเหมาะกับโรงเรียนที่มีนักเรียนมัธยมต้นนะครับเพราะว่ามันจะเน้นไปที่ คลิปการสอนที่เป็นม.ต้นนะครับทั้งโรงเรียนขนาดกลางและขนาดใหญ่ นะครับโดยที่ใน ดี แอล ไอ ที เนี่ยนะครับก็จะมี การวางแผนการจัดการเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการจัดการเรียนการสอนเพิ่มเติมแล้วก็การสอบนะครับที่มีประสิทธิภาพและพัฒนาวิชาชีพให้กับคุณครูของเราด้วยนะครับมาดูหน้าตานิดนึงว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ดี แอล ไอ ที นะครับจะมีชื่อย่อเนาะเว็บไซต์ของ ดี แอล ไอ ที คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ไอ ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับซึ่งใน ดี แอล ไอ ที เนี่ยจะมีเนื้อหานะครับที่อยู่ในในเว็บไซต์นี้ห้ารูปแบบด้วยกันนะครับหรือว่าห้าโมดูลเนาะ โมดูลที่หนึ่งนะครับจะเป็นห้องเรียน ดี แอล ไอ ที นะครับ โมดูลที่สองจะเป็นคลังสื่อการสอนนะครับ โมดูลที่สามจะเป็นห้องสมุดดิจิทัลนะครับ แล้วก็โมดูลที่สี่จะเป็นการพัฒนาวิชาชีพครู แล้วก็โมดูลสุดท้ายจะเป็นคลังข้อสอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในแต่ละโมดูลมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ ดี แอล ไอ ที เนี่ยจะแยกเป็นห้า ห้าโมดูลเหมือนที่บอกไปนะครับ ซึ่งก็จะมีความสำคัญแตกต่างกันไปเนาะ จะเป็นห้องเรียนถ่ายทอดสดนะครับ ห้องสื่อนะครับ ห้อง อ่า ห้องสมุดนะครับ ค้นคว้าเพิ่มเติม แล้วก็ห้อง พี แอล ซี โมดูล พี แอล ซี นะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ แล้วก็ห้องของข้อสอบต่างๆนะครับ ซึ่ง อ่า การเข้าใช้งานก็จะแตกต่างกันไปเนาะนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปตาม อ่า กรอบแนวคิดตรงนี้ที่แยกให้นะครับ อันนี้ อ่า คุณครูหรือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนที่เข้ามาเรียนบทเรียนนี้ก็สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องไปทำแบบทดสอบในช่วงท้ายหน่วยด้วยนะครับ อ่า มาดูนะครับในส่วนของโมดูลแรกเนาะ ห้องเรียนคุณภาพนะครับ ในห้องเรียนนี้เนี่ย ในหน้าแรกนะครับ เวลาพิมพ์เข้าไปก็พิมพ์เหมือนกันเนาะ ดี แอล ไอ ที แล้วก็คลิกตัวแรกนะครับ เว็บไซต์แรกก็จะโผล่หน้าแรกนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเช่นกันนะครับ ดี แอล ไอ ที ก็จะมีแถบเมนูข้างบนนะครับ แยกเป็น ห้า โมดูลอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ โมดูลแรกเป็นห้องเรียนคุณภาพนะครับ ดี แอล ไอ ที Classroom นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีวิดีโอนะครับ การสอนของเนื้อหาแต่ละวิชานะครับ ของ ห้า กลุ่มสาระหลัก ห้า กลุ่มสาระหลักของเราก็จะมีภาษาไทยนะครับ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ แล้วก็สังคมศึกษานะครับ ซึ่งในส่วนของห้องเรียนคุณภาพเนี่ย จะมีคลิปวิดีโอการสอนนะครับ ในส่วนของเนื้อหาที่มันเป็นค่อนข้างตัวชี้วัดที่ค่อนข้างยาก แล้วก็เด็กไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ก็จะมีวิดีโอประกอบการสอนให้นะครับ ตอนละ ห้าสิบ นาทีนะครับ อันนี้ช่วยแก้ปัญหาในส่วนของครูที่ได้สอนมัธยมต้น แต่คุณครูเราขาดแคลน แล้วก็ไม่ตรงกลุ่มสาระนะครับ แล้วก็ต้องการทบทวนเนื้อหาให้กับผู้เรียน ก็สามารถเข้าไปเปิดชมย้อนหลัง แล้วก็เรียนรู้ไปกับเด็กของเราได้นะครับ พอเราคลิกเข้าไปในส่วนของห้องเรียนคุณภาพนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอใน YouTube เขาจะลิงก์ไปที่ YouTube เนาะ ก็จะแยกไปเป็นชั้นๆนะครับ ห้ากลุ่มสาระหลัก แล้วก็มีตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง จนถึงม หก เลยนะครับ อันนี้เราสามารถใช้ตั้งแต่ประถมจนถึงม หก ได้เลยนะครับ บูรณาการกับ ดี แอล ที วี ได้เลยนะครับ เช่น
ไปกันทีละคน
เราคลิกไปในที่ในส่วนของคลิปที่เป็นม สาม นะครับ
น้อง
สมมติว่าเราคลิกไปที่คลิปของโมเมนต์ของแรงตอนที่หนึ่งม สาม นะครับ ก็จะมีคลิปคุณครูที่สอนเรื่องนี้สอนอธิบายให้เราประกอบไปด้วยนะครับ เอกสารประกอบมีหมดเลยนะครับ ไม่แตกต่างจาก ดี แอล ที วี เลยนะครับ สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดออกมาได้ใช้ได้หมดเลยนะ ในส่วนของ <coughs> โมเมนต์ของแรงนะครับ เนี่ยก็จะมี เรื่องย่อยๆนะครับ แล้วก็เอกสารประกอบหลายเรื่องประกอบกันเยอะแยะมากมาย เราสามารถคลิกเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อ่ะมาดูโมดูลที่สอง คลังสื่อเรียนรู้นะครับ คลังสื่อเรียนรู้เนี่ยหรือว่า ดี แอล ไอ ที Research Set นะครับ จะเป็นคลิปอ่าสั้นๆนะครับ เข้าใจง่ายประกอบการสอนนะครับ ดาวน์โหลดไปใช้นะครับ มีเยอะนะครับ มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนและมากกว่า สามพัน ไฟล์นะครับ มันจะเป็นคลิปวิดีโอ สั้นๆเนาะ เข้าใจง่ายตรงตามหลักสูตรนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากคลาสห้องคลาสรูมเมื่อกี้ คลาสรูมเมื่อกี้จะเป็นเนื้อหาทั้งชั่วโมง ห้าสิบ นาทีเนาะ แล้วก็มีใบ ให้เราไปดาวน์โหลดเอกสาร แต่ถ้าเป็น โมดูลที่สองที่เป็นคลังสื่อนะครับ คลังสื่อเนี่ยจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่เป็นการสรุปเนื้อหาที่เข้าใจง่าย แล้วก็ตรงตามหลักสูตรนะครับ เช่นกันในนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า กลุ่มสาระ ได้แก่ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา และภาษาอังกฤษนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้ตามกลุ่มสาระที่เราต้องการใช้งานได้เลยนะครับเห็นไหม พอเราเลือกเป็นสมมติว่าสอนสอนเราเลือกในส่วนของภาษาอังกฤษนะครับ ก็คลิกไปมหนึ่งตัวชี้วัดไหนอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันจะละเอียดมากเลย ดี แอล ไอ ที นะครับ มันจะเน้นไปที่การจัดกิจกรรมที่เป็นกลุ่มสาระเจาะไปที่มาตรฐานและการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระนั้นๆเลย เพราะฉะนั้นคุณครูสามารถเลือกใช้ได้ง่ายมากนะครับ ตรงตามตัวชี้วัดที่เราจะสอนก็เลือกตัวชี้วัดนั้นเลย แล้วก็จะมีเนื้อหาขึ้นมาให้เราได้สอนตามตัวชี้วัดนั้นเลย คุณครูไม่ต้องไปหาว่าตัวชี้วัดนี้เนี่ยเราจะไปเอาเรื่องอะไรมาสอน บางทีบางท่านอาจจะมองไม่ออก บางท่านที่ยังไม่ได้จบใน วิชาหลักที่เราต้องได้ไปสอนเด็กชั้นม.ต้นนะครับ เราก็สามารถไปเลือกของ ดี แอล ไอ ที เนี่ย ตามตัวชี้วัดของที่เราจะ สอดแทรกกับเด็กเลย อาจจะเป็นตัวชี้วัดปลายทาง หรือว่าระหว่างทางก็ได้หมดเลยนะครับ มันก็จะมีตัวชี้วัดอัปเดตให้กับเรานะครับ เห็นไหม พอเป็นคลังสื่อก็จะเป็นคลิปนะครับสั้นๆเนี่ย แล้วเขาก็บูรณาการตัวการ์ตูนอะไรเข้าไปเนาะ ซึ่งแน่นอนคลิปตัวตัวพวกนี้นะยอมรับว่าน่าสนใจมากและเด็กก็จะชอบดู เพราะว่าเขาจะแฝงตัวการ์ตูนเข้าไปกับเนื้อหาของแต่ละของแต่ละตัวชี้วัดเข้าไปนะครับ เด็กจะดูแล้วก็สนุกนะครับ แล้วก็จะแฝงเนื้อหาไปด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณครูผู้สอนก็จะต้อง ดูไปพร้อมกับเด็กแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมด้วยว่าในตรงเนี้ยที่เด็กดูไปเด็กได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราต้องการให้เด็กเกิด K เกิด P เกิด A จากในเรื่องนี้คืออะไรนะครับ เราจะต้องมีแบบสรุปหรือว่ามีใบกิจกรรม เล็กๆน้อยๆให้เด็กสรุปช่วงท้ายด้วยนะครับ เราจะได้รู้แล้วก็ประเมินเด็กได้ว่าเด็กเนี่ยเข้าใจเนื้อหาที่เราสอนไหมนะครับอ่ะมาดูโมดูลที่ สาม เนาะนะครับ ก็คือชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือว่า ดี แอล ไอ ที Professional Learning Community นะครับ หรือว่า ดี แอล ไอ ที พี แอล ซี เนาะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นการถอดเทคนิคการสอนจากคุณครูในประเทศของเราและต่างประเทศด้วยนะนะครับ จะมีความยาวเพียง สิบห้า นาทีเนาะ จะมีการให้ไอเดียแรงบันดาลใจนะครับ เกี่ยวกับ วิชาชีพนะครับของคุณครูเรานะครับทางการศึกษานะครับ จะมีเยอะแยะมากมายสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับ อันนี้เป็นเวทีสำหรับแลกเปลี่ยนเรียนรู้คุณครูโดยตรงเลยนะครับ อาจจะมีทั้ง บี บี แอล Share and Learn นะครับ จะมีกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้มีหมดเลยนะครับ เราสามารถเลือกเข้าไปแล้วก็ไป พี แอล ซี กับคุณครูที่จัดกิจกรรมผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะมีทั้ง แปด กลุ่มสาระบวกกับปฐมวัยด้วยนะครับ มีอยู่ชั้นม หก เลยนะ แล้วก็ความยาว สิบห้า นาทีเองไม่ยาวนะครับ ในแต่ละคลิปที่เป็นแรงบันดาลใจนะครับ เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในการที่บางท่านจะขอมีขอเลื่อน แล้วก็นำไปเขียนคลิปหรือว่าการพูดแรงบันดาลใจที่จะแก้ปัญหาเด็กในการทำประเด็นท้าทายก็ได้นะครับ สามารถเข้าไปเรียนรู้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่สนแคปมาให้ดูเนาะ ซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เทคนิคการสอนต่างๆนะ เทคนิคไหนที่ตรงกับบริบทของเด็กเรา เราก็หยิบไปแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ แล้วก็นำไปถอดเป็นแรงบันดาลใจแน่คุณครูก็เอาไปประยุกต์ใช้ในส่วนของการทำประเด็นท้าทายเพื่อจะขอมีขอเลื่อนก็ได้นะครับ ขอมีขอเลื่อนวิชาหน้าของท่านได้เลยนะ มีหลายวิชาด้วยนะครับนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ที่แคปหน้าจอมาให้ดูเนาะ อ่าเนี่ยครับเขาประยุกต์เนี่ยภาษาไทยนะครับสามก๊กอย่างเงี้ยฉบับนักเรียนแสดงอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็น YouTube สนุกสนานมากเลย ซึ่งเนื้อหาสามก๊กเนี่ยถ้าเราเล่าให้เด็กไปเด็กก็มองไม่เห็นภาพใช่ไหมล่ะ ถ้าครูเข้าพาเด็กเข้าไปดูในส่วนของ ดี แอล ไอ ที เด็กก็จะเห็นตัวเด็กที่แสดงจริงๆ แล้วก็มีเนื้อหาของสามก๊กประกอบด้วยเนี่ยเราก็ไม่ต้องเล่าให้เด็กฟังให้เด็กดูจากตรงนี้แทนนะครับ ก็จะมีความสนุกสนานแฝงไปนะครับ โมดูลที่สี่เนาะ โมดูลที่สี่นะครับ ก็คือห้องสมุดนะครับ ห้องสมุดเนี่ยดิจิทัล ดี แอล ไอ ที Digital Library นะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของห้องสมุดที่เป็นอ่าในส่วนของดิจิทัลนะครับ จะมีเยอะแยะมากมายเลย นี่สอนอแคปมาเฉพาะตัวด้านหน้าเนาะ ห้องสมุดสปทนะครับ อะไรต่างๆ มีหมดเลยนะครับ iTunes U นะครับอ่า Cash Cross นะครับ Slideshow Cash Cross Kit อะไรมีหมดเลยนะครับ มีเยอะแยะมากมาย สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็เข้าไปเรียนรู้ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นห้องสมุดที่สามารถเข้าไปค้นหาเนื้อหาความรู้ต่างๆได้หมดเลย ถ้าเราคลิกไปที่ห้องสมุดสปทนะครับ ก็จะมีรายชื่อ หนังสือหายาก งานนิพนธ์ของมลปิ่นมาลากุลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถเข้าไปไปเล่นแล้วก็เรียนรู้ในส่วนของ ดี แอล ไอ ที ได้เยอะมากนะครับ ถ้าคุณครูท่านไหนยังไม่เคยลองเข้าไปใช้งานเนี่ย ต้องเข้าไปใช้แล้วล่ะนะครับ ท้ายสุดเนาะ โมดูลสุดท้ายของ ดี แอล ไอ ที นะครับ จะเป็นคลังข้อสอบนะครับ คลังข้อสอบหรือ ดี แอล ไอ ที Assessment นะครับ จะรวมข้อสอบตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงม หก นะครับ สามารถใช้ทดสอบได้ตลอดทั้งเทอม ซึ่งมันจะไปลิงก์กับระบบของสำนักทดสอบทางการศึกษานะครับ
เออผม
ก็จะลิงก์ไปที่ระบบคลังข้อสอบมาตรฐานนะครับ ของสพทของเรา
ประชุมออนไลน์กับวันเลยชี้แจงให้มันเลย
นะครับ อ่ะ พอเราคลิกไปปุ๊บนะครับ มันจะลิงก์มาที่คลังข้อสอบของสพทเลยนะครับ คุณครูก็สามารถพาเด็กเข้าไป
เพลงเนาะ
ทำแบบทดสอบตามตัวชี้วัดได้เลยนะครับ กลุ่มสาระอะไร ชั้นอะไรนะครับ เราจะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องพาเด็กเข้าสู่ระบบนะครับ เพื่อสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะครับ ถึงจะเข้าไปใช้งานในส่วนของโมดูลตัวนี้ได้
ประชาสัมพันธ์เลยประชาสัมพันธ์เลย
นะครับ
เราประชุมชี้แจงกัน
หน้าตาตัวนี้คุณครูหลายท่านน่าจะเคยเห็น เพราะว่ามันจะลิงก์กับตัวเว็บไซต์ของระบบคลังข้อฐานระบบคลังข้อสอบมาตรฐานของสพทของเรานะครับ นะคุณครูก็พาเด็กเข้าไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับ อย่าลืม username กับ password นะครับ ให้เด็กจดไว้ด้วยทั้งของเราและของเด็กนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเข้าไปใช้อีกรอบหนึ่งเราต้องล็อกอินผ่านตัว username password ตัวนี้นะครับ เราก็เข้าไปใช้งานปกติ เหมือนเราเข้าไปทำข้อสอบออนไลน์นะครับ ก็จะมีตัวในส่วนของ การอธิบายเนาะว่าเว็บไซต์ตัวนี้ใช้อย่างไรนะครับ ซึ่ง แน่นอนนะครับ ระบบของเขาเนี่ยทำได้ดีนะของสพทของเราเองแหละนะครับ ก็ลองเข้าไปใช้งานกันดูเนาะตัวนี้นะครับ มีหมดเลยนะครับ ข้อสอบที่เผยแพร่มีตั้งแต่ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต พิซซ่านะครับ ย้อนหลังไปเป็น สิบถึงสิบห้า ปีได้เลย เราไม่ต้องไปหาที่ไหนนะคุณครูเข้ามาหาในส่วนของเว็บไซต์ ดี แอล ไอ ที แล้วก็คลิกไปที่คลังข้อสอบได้เลยนะครับ มันก็จะลิงก์ไปที่คลังข้อสอบมาตรฐานของสพทของเรานะครับ สามารถดาวน์โหลด หรือท่านไหนที่ไม่ดาวน์โหลด เปิดขึ้นจอให้กับเด็กก็ติวเด็กนำมาสอนเด็กในชั่วโมงได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสะดวกสบายแล้วก็ความเอื้อ ให้กับคุณครูของเรานะครับ ทั้งขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับ ที่จะนำไปปรับใช้ได้นะครับ พิซซ่าเห็นไหมมีหมดเลยนะครับ อาร์ ที แบบทดสอบอ่าความสามารถในการอ่านก็มีนะครับ ที่เราสอบกันเป็นประจำทุกปีเนาะแล้วก็แบบทดสอบคุณลักษณะก็มีนะนะครับ ถ้าเราไม่รู้จะวัดเด็กยังไง เราก็สามารถมาดูตัวอย่างแบบวัดคุณลักษณะในตัวของ คลังข้อสอบมาตรฐานสพทของเราได้เลยนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้เนาะก็น่าจะ หมดละในส่วนของเนื้อหานะครับสำหรับบทเรียนออนไลน์ในส่วนของ การเข้าใช้งานนะครับ เว็บไซต์ ดี แอล ที วี และ ดี แอล ไอ ที นะครับ โดย ก็มีความหวังว่าคุณครูผู้ใช้งานหรือว่าท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหรือท่าน ผู้เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านเนี่ยน่าจะนำไปปรับประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็ นำไป ใช้กับเด็กของเรานะครับ ที่โรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วกลับมาพบกันกับบทเรียนออนไลน์ของ ซี เอ็ม อี สอง นะครับ ในบทเรียนหน้านะครับสำหรับผมในวันนี้นะครับ ขอจบการ นำเสนอเกี่ยวกับบทเรียนออนไลน์ในส่วนของการเข้าใช้งานเว็บไซต์ ดี แอล ที วี และ ดี แอล ไอ ที ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ